สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายน้ำโตยัง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 เลขที่ 21 วันนี้หนูจะมาเสนอชิ้นงานสื่อการเรียนเรื่องเศษส่วนค่ะ งานของหนูชื่อว่าตัวนี้พิชิตเศษส่วนค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเศษส่วนกันเลยนะคะ เศษส่วนประกอบไปด้วยตัวเศษและก็ตัวส่วนค่ะ ตัวเศษหมายถึงจำนวนชิ้นส่วนของวัตถุที่มี ตัวส่วนหมายถึงจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมดของวัตถุนั้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เศษ1ส่วน2เลข1คือตัวเศษ เลข2คือตัวส่วนค่ะ เศษ1ส่วน2อ่านว่าเศษ1ส่วน2ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแบ่งส่วนของวัตถุกันค่ะ วัตถุ1ส่วนแบ่งออกเป็นวัตถุ2ส่วนเท่าๆกัน วัตถุ1ส่วนจากวัตถุ2ส่วน เราเรียกว่าเศษ1ส่วน2ค่ะ ทีนี้เรามาแบ่งวัตถุ1ส่วน ออกเป็นวัตถุ3ส่วนเท่าๆกันค่ะ วัตถุ1ส่วน จากวัตถุ3ส่วน เราเรียกว่าเศษ1ส่วน3ค่ะ ทีนี้ถ้าเหลือ2ส่วน เราเรียกว่าเศษ2ส่วน3ค่ะ ว่าผลงานชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย